สวัสดีครับผมก๊อฟ มา ทุกคนครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ของปีเว้ย ตอนแรกเนี่ยผมก็กะไม่ทำคลิปแล้วนะ แต่ว่า มีน้องคนคนหนึ่งนะครับที่ผมรู้จักทาง Facebook และก็ยังไม่เคยเจอตัวกันนะแต่เขาชอบ ใช้บัตรบินมาเล่นกับผมนะ และ ผมไม่คาดฝันเว้ยว่าเขาจะซื้อบัตรให้ถึงจะมีมูลค่าน้อยนิดแต่ผมว่ามันคือความจริงใจนะเว้ยของการเล่น คอมมูนี้นั่นจึงเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้ครับ ตอนแรกผมก็กะไม่ทำแหละเออแต่น้องคนนี้ชื่อน้องถังนะครับเดี๋ยวผมขึ้นขอบคุณไว้ตรงนี้นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ รายชื่อนี้นะครับใครเป็นเพื่อนอยู่ อยากให้เขาส่งบัตรให้เดี๋ยวเขาไม่ส่งบัตรให้ผมเข้าใจปะก็วันนี้นะครับก็เป็นวันคอมเดย์ส่งท้ายปีในทุกๆปีของ pokemon go เนี่ยทางเนียนเนี่ยก็อยากจะให้คนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าคนที่มาเล่นใหม่เนี่ยหรือว่ามาเล่นช้ารวบรวม ตัวละครตัวที่ อีโว และได้ท่าพิเศษ มา อี โว ในวันนี้ซึ่งวันนี้วันที่สิบหกคอมมูเดือนธันวาเนี่ยมีสิบหกกับสิบเจ็ดซึ่งถ้าใครไม่สะดวกวันที่สิบหกเนี่ยก็สามารถไปเล่นวันที่สิบเจ็ดได้เว้ยนะยังมีโอกาสเวลา อี โว เนี่ยทางเนียนบอกว่าได้ถึงสามทุ่มนะครับแต่งานจริงๆที่เนียนเริ่มในการจับมอนเนี่ยเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นหลังจากนั้นเราโวได้เต็มที่เว้ยแล้ววันนี้นะครับผมจะมาร่วมกิจกรรมกับกลุ่มมรามนะหรือว่ากลุ่มกกทนี่เองนะครับเขาไม่ได้ชวนผมหรอกแต่ผมอยากจะมานะครับผมอยากร่วมอะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยมาร่วมหลายรอบแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ไงซึ่งผมก็ได้เนี่ยครับหลักฐานมันทนโทษครับหลักฐานเนี่ยเดี๋ยวเอาหลักฐานให้ดูผมก็ไม่ได้อยากจะแย่งชิงรางวัลหรอกครับแต่ว่า คนมันจะได้อะนะ
คุย
แต่วันนี้นะครับผมก็อยากได้รางวัลเหมือนกันนะครับเช่นหมวกผมรอมาหลาย อี พี แล้วไม่ได้ว่ะนะ พี พี จับฉลากก็ไม่รอดก็ถ้ากกท ยินดีให้หมวกผมก็ ขอบคุณมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราต้องแข่งขันแย่งชิงกันเพราะว่าคนในกกทเนี่ย สุดยอดความป่าเถื่อน น้ำหนัก showcase กูยังไม่กล้ามายืน showcase ที่นี่เลยใครกล้ายืน showcase ที่นี่กูนับถือมากเลยนะครับเพราะว่าคนแถวนี้เล่นกันเยอะแล้วตอนนี้ทาง Pokemon Go Thailand เนี่ยได้จัดกิจกรรมคอมเดย์เนี่ยหลายๆที่หลายๆจังหวัดนะที่ผมรู้มานะครับก็มีภูเก็ต สมุทรปราการ แต่ในกรุงเทพอ่ะก็จะที่ที่เดิมนะก็เช่นสยามพารากอนแล้วก็มอรามแห่งนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลอ่ะอาจจะแตกต่างกันไปนะครับใครสะดวกไปที่ไหนก็ไปที่นั่นแต่ว่าผมอยู่แถวลาดพร้าวก็ใกล้กกทเยอะที่สุด นะ กูบ่นมานานแล้วกูอยากไป แย่งชิงของรางวัลกับเขาบ้างแล้วครับตอนนี้ก็ ดูจากแสงแดดแล้วเนี่ยประมาณบ่ายสามเพราะว่าเขานัดบ่ายสามเฮ้ยไม่ใช่เขานัดบ่ายโมงนะแต่งานคอมเดย์มีบ่ายสองผมว่าคิดถูกแล้วเพราะว่าจากประสบการณ์ที่แล้วแล้วมาเนี่ย
Okay.
พอ กิจกรรมเริ่มงานคอมเดย์ก็เริ่มเริ่มพร้อมกันทำให้คนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มกิจกรรมไหนก่อนดีระหว่างกิจกรรมด้านนอกหรือว่ากิจกรรมในเกมผมว่า work อย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็เดินไม่ได้สักพักแล้วนะอยู่ตรงเนี่ยโดมนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นตึกยี่สิบห้าชั้น ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าฝนตกเนี่ย ทางกกทเนี่ยเขาก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นกันนะครับแต่ถ้าแดดออกอย่างเงี้ยเขาจะมาอยู่ตรง ไอ้ตรงเสาเขาเรียกว่าอะไรเก้าเสานะใกล้ถึงแล้ว นะตอนนี้นี่ มีบูธ ตอนนี้คนยัง หลอมๆอยู่มีแต่เฮเทสนะครับตอนนี้ช่วงบ่ายโมง ยังไม่มีคนเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเรามาสังเกตการณ์ก่อนนะครับ
สวัสดีครับโปโตครับ
ส่วนนี่แกนนำต่างๆนะครับนี่แกนนำนะครับ
สวัสดีครับผม
พี่ชื่ออะไรครับพี่
จูลี่ครับผม
พี่จูลี่นะครับ
ครับ
พี่ที่เป็นข่าวปะ
ข่าวอะไรอ่ะ
เป็นข่าวที่แบบว่า
อ่ามามามาข่าวอะไรครับ
สองคนน่ะที่แบบโลกสองใบอ่ะ
ถ้าหญิงมีโอกาสที่หญิงชอบใครหญิงจะเปิดใจ และหญิงก็ได้มีโอกาสได้ศึกษากับคนนั้นที่คุกคามหญิงทางสื่อ
สอบถามกิจกรรมมีอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้นะครับเราจะมีคำถามต่างๆนานาเดี๋ยวให้ดูแป๊บๆนะ
อ่านี่อ่าแวบๆอ่ะ
เอานะหนึ่งสองสาม item ฟรีครับการ์ดอีเวนต์ฟรีครับแล้วก็มีหมวกเสื้อหมวก
หมวก
Niantic เลยนะครับมาจากนู่นเลยไม่บอกจากไหน
อ่า
แล้วเราก็มี souvenir ต่างๆอยู่มุมนู้น
ประมาณนี้ของแจก
ครับผมแล้วก็มีเครื่องดื่มอาหารขนมต่างๆมาได้
อ่า
เชิญครับ
อันนี้คือเรามาปิกนิกกันใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับเหมือนกับปิกนิกครับ
นี่ถ้านอนที่นี่ได้นอนกันแล้วกางเต็นท์หรือเปล่า
ไม่ได้ครับเขาไม่อนุญาตให้นอนครับแล้วก็ทาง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 เราก็จะแจ้งยามด้วยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอหัวหน้ายามครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเราต้องแจ้งว่า
อ่า ว่า แจ้งยามว่า
ว่าเราเป็นกิจกรรม pokemon go เพราะว่าเขารู้จักเรามานานแล้ว
อ่า เพราะเราเราเริ่มตั้งแต่กี่ปีแล้วพี่
เริ่มตั้งแต่เริ่มเกมเลย
เย็ดแค่เป็นไงล่ะกลุ่มของแท้
จริงๆแล้วจริงๆแล้วกลุ่มนี้กกทนะบอสใหญ่บอสบอยนะครับเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนอ่าก่อตั้ง
อืม
แล้วพี่ลี่เป็นแอดมินในกลุ่ม
อื
แต่ตอนนี้บอสอ่าต้องทำ
เกษียณไปแล้ว
ไม่ไม่เกษียณไม่เกษียณ
<laughs> ยังยังยังไม่เกษียณ
บอสอายุน้อยกว่าพี่อีกหลายเป็นสิบสิบปี
อ๋อ ไม่ใช่เกษียณจากการเล่นเกมหรือว่ายังไง
ไม่ได้เกษียณจากการเล่นเกมแต่เป็นการพัก
แค่แค่ออกไป อ๋อพัก
เพราะว่ามีลูกเล็ก
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกเล็ก
ครับ
น้องๆเนี่ยให้เติบโตขึ้นมาก่อน
มามาเป็นตัวตายตัวแทน
เขารักอะไรเขาให้เขาทำสิ
อ๋อเขาเขาเล่นอยู่
บีบคอมาเล่น
โอเคเอานอกจากของรางวัลแล้วเนี่ย
pokemon โก อืม
แล้วเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
ตอนนี้กิจกรรมของอ่าทางเซิร์ฟเวอร์ pokemon go นะเริ่มจับได้แล้วนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ใครโยนสโบยสกุลงสกุระนี่ได้แล้วครับ
แล้วของรางวัลนี่ต้องทำยังไงบ้างครับที่จะเล่นกัน
อ่า ก็มีการเราจะให้ภารกิจไปทำนะครับ add เพื่อนหนึ่งสองสาม
โอ้แอดเพื่อนด้วย
นะครับแล้วก็ trade มอนนะแล้วก็ไปจับ
อ่า
shiny มา
ครับ
แล้วเราจะมีเงื่อนไขว่าไอ้ shiny ที่ได้เนี่ย จะจะเป็นตัวใหญ่หรือจะเป็น เอส เอส เอ็กซ์ หรือจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
อ่าฮะ
นะหรือว่าจะเป็นจับ shiny ก่อนสามประเภทสามตัวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีหนึ่ง
อ่า ก็เอาไว้หน้างานเพราะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ตอนสมาชิกงานหน้างาน ไม่เหมือนฮะคล้ายๆคล้ายๆนะเพราะว่ากลุ่มกลุ่มที่แจ้งไปใน
คล้ายๆกัน
pokemon go สาธารณะก็มีในกรุงเทพก็มีหลายที่นะพารากอนแล้วก็บลาบลานะแล้วก็ตามตามตามชานเมืองก็มีตามมหามหาลัยต่างๆถูกไหม
อืม จังหวัดต่างๆใช่ภูเก็ตพวกนี้ที่ผม
เอออะไรพวกนี้เออตาม
พอรู้มา
อ่าแล้วก็เชียงใหม่ก็มีมหาลัยมั้งรู้สึกเนอะ
อืม
เออประมาณนี้ประมาณนี้มันมีทั้งหมดเก้าที่มั้งเนอะเก้าเก้าที่
ใช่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  ใช่ประมาณนั้นแล้วมันมันมีโอกาสที่จะขยายไปอีกจังหวัดอื่นไหม
มีแน่นอนสิครับ
พี่ว่า อ่า
ว่าตอนนี้คนที่เล่นเยอะๆเนี่ยอย่างชลบุรีอย่างอะไรอย่างพวกเนี้ย
อืม
พี่ลี่ยังไม่ได้ข่าวฝั่งสมุทรปราการคนก็เล่นเยอะนะ
ครับ
พี่ลี่ก็ยังไม่ได้ข่าว แต่ว่าพี่ลี่ว่าเร็วๆเนี้ยแหละน่าจะมีเอ่อเอ่อ leader เราจะไม่พูดคำว่าแอดมินนะเราจะเรียกเราเราเรียกว่า
อืม leader นี่ <laughs> เหมือนเหมือนในเกมเหมือนในเกมอ่ะ
leader เลย ใช่ใช่ leader ของกลุ่มเลยหรือว่าแอดมินในในในกลุ่มเราจะมี
อ่า ใช่อ่ะ
leader อีกจะมีแอดมินอีกห้าคนหรือหกคนก็แล้วแต่แล้วก็จะมี
ครับ
leader เนี่ยคอยซาวเสียงกันแล้วก็เสียงก็จะมาทุกคนเนี่ย
แล้วแล้วในกลุ่มกกทเนี่ยมี
ว่า
leader กี่คน
leader มีอยู่สามคนแอดมินแอดมินอยู่ประมาณหกคนครับ
ตอนนี้นะตอนนี้ แล้วถ้าใครอยากเข้ากลุ่มเนี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยเห็นกลุ่มกกทใหญ่ขนาดเนี้ยไม่กล้าเข้ามา
อืมไม่ต้อง
ต้องทำยังไงมั่ง
กล้าเข้ามาเลยครับกลุ่มกกทเข้าง่ายมากเข้ามาแจ้งจำนงว่าอยากอยู่ในกลุ่มแล้วเราก็จะรู้ว่าสมมุติว่าพี่ลี่เป็นคนแนะนำเข้ากลุ่มใช่ไหมครับเรา add ไลน์เป็นเพื่อนกันกับพี่ลี่แล้วพี่ลี่ดึงเข้ากลุ่มแล้วเนี่ยเราจะมีกฎของกลุ่มว่าคนที่ได้เข้ากลุ่มแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเชิญเพื่อนเข้าเองได้
ครับ อืม
นอกจากต้องชวนเพื่อนเข้ามาหาแอดมินในกลุ่ม
ก็คือต้องมาเจอตัวเป็นๆเนี่ยแหละ
ตัวเป็นๆเลยรู้จักหน้าค่าตากันเลย
อ่า เห็นพี่ลี่เข้ามาปุ๊บพี่ลี่ครับผมอยากเข้ากลุ่ม
ใช่แล้วอย่างน้อยคือเข้ากลุ่มเสร็จปั๊บเข้าไปในอัลบั้มไป add เพื่อนเพิ่ม
อืมก็คือไปโพสต์เอาไอดีตัวเองเข้าไปโพสต์อ่า
เพื่อนในกลุ่ม ไปโพสต์ด้วยเออแล้วก็ไป add เพื่อนในกลุ่มด้วย
ครับ
เพื่อที่จะสร้างสัมพันธ์ community เป็นสังคมของโปเกมอน
เนี่ย อ่า เล็กๆย่อยๆ
เล็กๆย่อยๆแบบเนี้ยให้มันขยายเข้าไป
อ่าฮะแต่ว่ามันแน่นแน่นหนา
แน่นหนาโอเค แล้วก็ทางทางทางกกทของเราเนี่ยเราเราเราไม่สามารถใช้ชื่อกกทได้เต็มๆนะครับ
ครับ
เราจะใช้คำคำว่า พี เค จี
พี เค จี
pokemon Go นั่นแหละแต่ย่อมันเป็น
อ่าฮะ
พี เค จี แล้วก็ตามหลังด้วยกกทการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
เวลาทุกคนพูดชื่อกลุ่มกกทนี่ไม่ใช่นะครับ พี เค จี กกทครับ
ก่อนบ่ายสองก็เรามาลงทะเบียนก่อนนะครับ โดยการสแกน เดี๋ยวเราจะไม่ได้ของรางวัลแบบเขาๆอะครับ สแกนปุ๊บ เราก็ใส่ชื่อเทรนเนอร์ของเราไป เลือกอินเดียไม่ใช่ไทยเฮียโอเค แล้วก็ถัดไป อันนี้น่าจะทำในของทุกๆกลุ่มนะครับ Thailand Community Day โอเค อ๋อ ให้เลือกนะครับว่าเราเล่นที่ไหนมั่ง Community Day เนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ สถานที่ที่ร่วมกิจกรรม Com Day ได้เนี่ย ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่เราเลือกเลือกที่ไหนวะ
ที่มีเฮาส์
พี่นัท เลือกที่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
อันนี้เลือกที่ไหนเนี่ย
เลือกกกท
อันไหนอะ
การกีฬาแห่งประเทศไทยไง
ไหน
Sport Authority of Thailand อ่ะ
บ้าบอ คุณตกอังกฤษเลยอ่ะเอ้ย เรียบร้อยนะครับ ทำการเรียบร้อยแล้วก็ไปรับของรางวัล แล้วเดี๋ยวรอพี่ๆกันนะครับ เขาเริ่มกิจกรรมว่ามีอะไรในวันนี้
สวัสดีค่ะ เริ่มกิจกรรมแล้วนะคะ อย่าลืมทำภารกิจของเราด้วยนะคะทำภารกิจครบตามนี้ปุ๊บ ให้มารับรางวัลได้เลยค่ะ มีหมวก Niantic ด้วยนะคะ เป็น Limited Edition มีที่นี่ที่เดียวนอกจากนี้ยังมีเข็มแล้วก็ปากกาของ Niantic ด้วยนะคะ เข็มไม่ได้เอามาโชว์ค่ะ <laughs>
อ่า แล้วก็
แล้วก็ยังมีเล่นเกมของรางวัลอีกมากมายค่ะ อันนี้
ภารกิจมีอะไรบ้างครับพี่
ภารกิจก็ทำตามนี้ก่อนนะคะ step แรก อันนี้จะมีทุกๆพักหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากการจับม่อนแล้วเหนื่อยเนี่ย ก็มาเล่นตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ผู้นำเกมจะเล่น เน้นแจกอย่างเดียวนะคะ
ก็คือภารกิจหนึ่งได้ของรางวัลอย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็นี่แอดเพื่อนหนึ่ง
แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ของรางวัลคือให้มาเลือกเอาระหว่างหมวก เข็มแล้วก็ปากกา
ครับ
นะคะ ของ Niantic มันเป็น limited
คือทำทั้งหมดนี่
ทำทั้งหมดนี่
ได้ของหนึ่งอย่าง
ใช่ค่ะอันนี้จะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นของที่หายากมากเป็น
อ๋ อ อ๋อแล้วก็เราก็เลือกอันนี้เลย
limited edition
จะเอาอะไรก็เอาไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเล่นเกมเล็กตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยทำตามคำสั่งผู้นำเกมนะคะพี่โอแล้วหลังจากนั้นก็มาเลือกได้เลยค่ะ
อ๋อ
ของเน้นแจกอะค่ะพูดง่ายๆ
อ่าฮะ
<laughs> ค่ะ เชิญมาร่วมสนุกกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้รับภารกิจมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็พี่ๆเขายังแจกโค้ดนะครับ หนึ่งใบสำหรับตั้งแต่เวลสามสิบขึ้นไป แล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งต่ำกว่าสามสิบก็มีอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโค้ดน้องถังไม่น่าซื้อให้กูเลยนะ อันนี้เป็นโค้ดสิบเก้าบาทสำหรับคอมเดย์นี้นะครับ ก็ได้ทั้งสองวันแหละ วันที่สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับ ใช้ได้สองวันนี้ เฮ้อ รู้งี้ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาใส่รหัสของไอเทมที่พี่ๆเขาแจกกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเราก็สำหรับผมนะครับเป็น iPhone นะ ก็ต้องเข้าเว็บ เมื่อไหร่ iPhone น่ะจะให้ใส่รหัสผ่านเกมสักทีวะกูอยากใส่ผ่านเกมไม่ต้องเข้าวงเข้าเว็บอะโอ้ยครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในเว็บใส่โค้ดนี้ ใครที่เพิ่งมาเห็นโค้ดนี้ก็แสดงว่าผมใช้ไปแล้วนะ ไม่ต้องใส่ ยังไงก็ใส่ไม่ได้ รหัส เอ เจ เรียบร้อยครับ รหัสถูกต้อง โอเคครับ redeem สำเร็จ แล้วเราก็มาทำภารกิจที่พี่ๆเขาบอกให้ทำกันดีกว่า ภารกิจแรก add เพื่อนใหม่กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่แอดมิน เดี๋ยวผมจะลองถามดูนะครับว่าใครอยากเป็นเพื่อนกับผมบ้าง ลองตะโกนถามดู มีใครอยาก add เพื่อนใหม่ไหมครับ <laughs> มีใครอยาก add เพื่อนใหม่ไหมครับ add เพื่อนใหม่ทำ quest ครับ
Many months later.
ครับมาครับผม add ผม add
โอ้ยมี add แล้วมีคน add แล้ว นี่ไง เพื่อนแถวนี้ พี่ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อลุงครับ
พี่ลุง
ลุงลุงลุง
ลุง พี่ลุง
ครับ
โอ้ยพี่ลุงเลย
add เลยครับ
add เลย พี่เปิด คิว อาร์ code ครับ ให้หนึ่งแล้ว พี่ลุงหนึ่งครับ ภารกิจหนึ่งอ่า พี่ชื่ออะไรครับ
อ่ามาเลย
มิมค่ะ
พี่มิมนะครับ
สวัสดีค่ะ
สแกนไม่ถึงครับ เข้ามาหน่อยครับ เข้าไม่ถึง แสงตกกระทบโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้เหยื่อมาสองลาย เดี๋ยว เดี๋ยวขอ add ไลน์หน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเครื่องกูดับ ไอ้เหี้ย หลุดอีกแล้ว หลังจาก add เพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอพี่ก็ trade มอนต่อ พี่มาเล่นแถวนี้บ่อยไหมพี่
ก็เวลามีอีเวนต์นะครับ ก็จะออกมาครับ
อีเวนต์หรือว่าทุกวัน
อีเวนต์อีเวนต์เท่านั้น
อ่า เปิดเกมได้แล้ว เปิดเกมได้แล้ว รับเพื่อน
add เพื่อน cap เห็นเขาบอกว่าให้ cap ไปด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร เรามีคลิปเป็นหลักฐานนี่
เออใช่ใช่
นะ add ตั้งสองคนเนี่ย ต่อไปก็ trade มอนที่ลุงที่ลุงอันไหนวะวะ
มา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 ยอลิก บี เค เค ใช่
ยอลิกเด้ ส่งของขวัญไว้ก่อน นี่ เอาไปบูชา trade สักตัวหนึ่ง อ่า เอาแบดไป จัดไปครับ สบายๆครับ ที่นี่กันเองนะ เราอยากคุยกับใครก็ได้ เข้ามาคุยได้เลยนะครับ กลุ่มเล็กๆ ต่อไปหัวข้อที่สาม มี shiny มอนคอมเดย์ที่จับได้ในวันนี้เท่านั้น เฉย งานยากแล้ว อย่างน้อยสี่ตัวจากเจ็ดเยดโด
สี่ตัว ในเจ็ดตัว
อ่ะ เราก็ไปเช็ค เดี๋ยวหา shiny ก่อน shiny มีหนึ่งสอง มีอยู่สองตัว ไอ้เหี้ยโทเกปี้มีปะวะ เย็ดเคโทเกปี้มันไม่เอา แม่งไม่ร่วม เฮ้ย ไม่ร่วมรายการเลยเว้ย ที่กูจับได้แม่งไม่ร่วมรายการ คราวนี้งานงอกต้องไปหา shiny วูเปอร์พาวเดียโฟลิงทิมเบอร์คิบาโกเคโลโมมัตสึ อโกจิมูสิด้วยเจ็ดตัวนี้ครับเดี๋ยวขอตัวไปหาก่อนนะเยอะเหลือเกินนะที่กว่าจะได้ ใครได้ก่อนนี่ ว่าแม่งโคตรเก่ง
มีคนได้ไปแล้วนะ
กี่คนละ
คนหนึ่ง
เยดโดไม่จับที่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวกูไปหามั่ง
เนอะเนอะคนนั้นได้ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่งไม่ทันนี้เฮ้ยเดี๋ยวของหมด พี่นัทเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ค่ะ shiny สี่ตัวไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำกัน
สี่ในเจ็ดตัว
คือไม่ต้องเอาเจ็ดตัวนั้นแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว อันนั้นมันของพรุ่งนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวให้
อ๋อ แม่กูหาไม่เจอเฮ้ยแม่ง
อ่ายกให้ยกให้หยวนหยวน
เอาแล้วเสร็จกู เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนๆครับเดี๋ยวมาหาก่อนเปิดเลยเปิดเลยเมื่อกี้กูมีสองแล้วเมื่อกี้กูมีสองแล้วเริ่มมีความหวังขึ้นมาหน่อยแล้วเมื่อกี้พี่นัทบอกว่าถ้าได้ shiny ครบ สี่ตัว แล้วไม่ซ้ำกัน ได้เลยเว้ยโดยที่ไม่จำเป็นต้องตรงกับใบ cert เมื่อกี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเมื่อกี้ผมมีสี่ตัวนะจำไม่ผิดนี่สโลแล้วก็ตัวไฟแล้วก็โทเกปี้ นะครับ ซึ่งสโลโปเนี่ยซ้ำกันอยู่เดี๋ยวกูหาอีกตัวนึงตอนนี้เดินจิ้มเลยกูเดินวนเลยเนี่ยลูกวิ่งเล็กเราจะไม่รอไว้ทุกคนนะเดี๋ยวกูจะเดิน วนเรื่อยๆจนกว่าจะได้งานเนี้ยต้องได้ของแน่นอน นะ จองแล้วจองแล้วเนี่ยจองแล้ว ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนแล้วก็ทำ quest ไปด้วย quest Com Day December เหลือ night ครั้งหนึ่งนี่ quest เหลือๆ quest ครั้งนี้ง่ายหน่อยนะคือจับอย่างเดียวไม่ต้องใช้แบบว่าเราโยน night อ่ะ เราก็จับไปเรื่อยๆนะครับ แดดแม่งออกดีจังเลยเวลาฝนตกแม่งก็ตกเกิน ตอนนั้น ที่มอรามแห่งเนี้ยตอนจัดงานผมก็กะจะมานะแต่ว่าช่วงนั้นฝนตกบ่อยก็เลยกูไม่มาเดี๋ยวกล้องกูเปียก จิ้มเลยจิ้มก่อนจิ้มอุ้ยเฮียไม้ไอสัตว์ไม้หล่นโอเคไม่นี่ไม่นี่ออก กูเน้นจิ้มเว้ย นี่เมื่อไหร่แลกของจิ้มอย่างเดียว จิ้ม บอกไว้เลยถ้ามีรถนี่ สบาย กูจิ้มอย่างเดียวก่อน ไม่นี่ จิ้มไป ไม่นี่ ตัวอะไรวะเนี่ยเฮียเอาจิ้มตัวเอง จิ้ม buddy ไม่ได้นะครับเอา โหยเสาเสือกแน่นเกิน นี่แหละครับ ผลของการขอเสาเยอะนะบอกแล้วมึงไม่ต้องถอนหรอกนะ บางคนดราม่ากันเรื่องเสา ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเทรนเนอร์ดราม่ากันเองบอกเฮ้ยกูปั่นเสาไม่ได้ขอเสาเยอะเกินนะครับดูดิเสาเยอะเกินไอ้กูจิ้มผิดจิ้มถูกหมดแล้วเนี่ย shiny ไม่ขึ้นเลย ดูดิว่าจะกี่นาทีเนี่ยนี่ตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ยบ่ายสามแล้วบ่ายสามแล้วได้ shiny สี่ตัวแต่เสือกซ้ำหนึ่ง ก็เหลืออีกหนึ่ง นะครับ วนไปเพื่อทำ quest เออเผื่อใน quest อาจจะมี shiny ก็ได้ โยนไปก่อน โยนไป อุ้ยเฮียเครื่องร้อน เครื่องร้อนเดี๋ยวพักก่อนนะเครื่องไม่ไหวแล้วเดี๋ยวดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ของหรือเปล่าบอกแล้วแม่งอากาศแม่งร้อนกูก็ร้อนเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมน่าจะได้สี่ตัวแล้วนะเพราะว่าสโลโปคิงมันคนละภูมิภาคไงว่าน่าจะได้แหละ นะเนี่ย เดี๋ยวไปต่อรองกับพี่เขา เฮียแดดจัดเดี๋ยวเข้าที่ร่มก่อนสโลโปคิง มีสองร่างก็น่าจะ คนละแบบอะเนาะ เนี่ยหนึ่ง สอง สามสี่น่าจะได้อ่ะเดี๋ยวลองไปต่อรองกับพี่เขาดูนะ
พี เอ็ม สองจุดห้าพี่ก็เป็น พี่ก็เป็นภูมิแพ้
เนี่ยกูจะ
ยังไม่ได้ใส่เลยเออใส่ดีกว่าเนาะ
ตาย
ไม่ได้เอามาดิไม่เป็นไรอุ้ย
พี่นัทเนี่ย
ว่าครบยัง
ผมได้ไหมเนี่ยมันคนละภูมิภาคนะ
ไม่ คุณไหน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 พูดห้าไหน
เนี่ยสโลโปคิงอ่ะ
สโลโปคิงหนึ่งสองสามแล้วตัวไหนอีกนี่เหรอสี่อันนี้คือวันนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะไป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 นั่นแหละเลือกเลย
เอาแล้วได้แล้ว ได้หมดเลยใช่ไหมพี่
ปากกาเนียนติกตรงนั้นไง
พี่ได้หมดเลยใช่ไหม พี่ผมได้หมดเลยใช่ไหม พี่ผมได้หมดเลยอะ พี่นี่นะพี่นัทนะ
ของรักของข้า
เอาแล้วเจ้าพาไปสนใจกูหยิบแล้ว ได้แล้วครับทุกคนได้ของมาแล้วครับภารกิจสำเร็จเดี๋ยวจัดกล้องแป๊บ อันนี้เราก็ทำภารกิจ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนในส่วนสำหรับกลุ่มกกทนี้ นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่อยากจะโวหรือว่าหา shiny เยอะเท่าไหร่เพราะว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะคลิปนี้น่าจะแบบสบายๆนะไม่ต้องแบบซีเรียสว่าเฮ้ยต้องโวต้องรีบนะครับก็ร่วมสนุกกับกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มีกลุ่มเล็กๆแบบนี้ย่อยๆไปในอีกหลายๆจังหวัดนะผมหวังว่านะว่าอีก สิบกว่าจังหวัดหรือว่าอีกยี่สิบจังหวัดเนี่ยจะเล่น pokemon go กันมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมนะนี่ มีเสื้อวินเทจมากมายนะครับอยู่ใน Instagram กอล์ฟ underscore มาวะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสอบถามผมเพิ่มเติมได้ใน Instagram นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ซื้อเบอร์รถฉันหรือยัง
เนี่ยแหละครับ หลักฐานคนมาเล่นน้อย
พี่ไม่มีเลย
คนเล่นน้อยก็เพราะอย่างเงี้ยครับ
สองหนึ่งหนึ่งสองอะไรแถวเนี้ยเออ
สองหนึ่งหนึ่งสองนะ
มันเยอะไปพี่ สามใบ
หวยออกคง หลังคลิปเนี้ยแหละครับ